บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ค่ำคืนวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เรายังคงอยู่ในศึกของ FIFA Day ครับในรายการของ ยูฟ่าเนชั่นลีกครับโครเอเชียเจอกับโปรตุเกสเป็นบิ๊กแมตช์ค่ำคืนวันนี้ ตามด้วยสเปนเจอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เซอร์เบียเจอกับเดนมาร์กนะครับ ก็ห่างหายขาดหายกันไป 2 วันเนื่องจากผมติดภารกิจเดินทางนะก็กลับมาแล้วสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะยังคงติดตามกันนะฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกันด้วยคลิปผมอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนำเสนอมุมมองของต่างชาติในแง่ของการประกอบการตัดสินใจการลงทุนนะครับส่วนใครที่ไม่มีเวลาฟังเลื่อนไปท้ายคลิปเรามีสรุปผลให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ ผลงานครับกับทีมชาติที่ผ่านมาผมต้องบอกยอมรับตามตรงว่าผมออกทะเลเลยฮะเบลเยียมบอลเหนือชั้นเลย นะก็แพ้ครับเพื่อนๆคิดดูนะครับอิตาลีก็แพ้ฝรั่งเศสครับส่วนกรีซผ่านไปได้นะครับผม คิดว่าบอลกับทีมชาติเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยจริงๆนะฮะกราบขอไปเพื่อนที่ติดตามมาด้วยสำหรับบอลทีมชาตินะครับแต่ว่าถ้าเป็นบอลลีกเนี่ยเราก็ยังคงหายใจ นะครับได้กันบ้างนะฮะแต่ว่าบอลทีมชาตินี่ไม่ไหวกันจริงๆครับกราบขออภัยด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ยังคงอยู่ในทีมชาติหวังว่าอีก 2-3 วันที่เหลือเราจะทำผลงานได้ดีนะไปลุ้นกันเลยครับ โครเอเชียครับในกลุ่มนี้นะฮะอยู่กับโปรตุเกสครับอันดับ 1 เจอกับอันดับที่2นะครับโปรตุเกสยังคงไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดยิงมาเยอะด้วยส่วนโครเอเชียนัดล่าสุดก็สะดุดแพ้เหมือนกันนะครับพลิกกันไปพลิกกันมาก็นะฮะน่าผิดหวังเหมือนกันครับสำหรับโครเอเชียนะส่วนโปรตุเกสก็ในรายการนี้ก็ต้องยอมรับว่าดีจริงๆนะครับก็ยิงไปถึง12ประตูเสียแค่4แค่นั้นเองนะฮะทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะ เจอกันทั้งหมดเนี่ย8นัดหลังเป็นโปรตุเกสเอาชนะไปได้ถึง5นัดเสมอ2แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ4นัดหลังยิงกันมากกว่า3ประตูนะครับก็ถือว่า ในการเจอกันเนี่ยยิงกันเป็นตุเป็นตะเลยนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านโปรตุเกสกดไป2-1นะครับ ฟอร์มของโครเอเชียสะดุดแพ้สกอตแลนด์เฉยเลยแล้วผมก็เต็งโครเอเชียด้วย นะฮะข้อผิดแปลกครับมันผิดหูผิดตาไปกันหมดนะครับก่อนหน้านี้เสมอโปแลนด์ครับ ชนะสกอตแลนด์แล้วก็ชนะโปแลนด์แค่นั้นเอง นะครับมีแพ้โปรตุเกสนัดแรก นะครับนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วก็ไม่น่าจะรอดอีกหรือเปล่านะฮะเจอกับโปรตุเกสที่ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับแต่ก็หวังว่าในการเล่นในบ้านของโครเอเชียเนี่ยนะครับ2เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยนะเอาชนะทั้งโปแลนด์แล้วก็สกอตแลนด์ได้ด้วยนะครับเกมในบ้านค่อนข้างดีพอสมควรฮะ ส่วนทางด้านโปรตุเกสกดทางด้านของโปแลนด์ไป 5-1 ครับเกมเยือนไปเสมอสกอตแลนด์ 0-0 นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะรวดมาเหมือนกันก็ทำให้โปรตุเกสเนี่ยยังคงไม่แพ้ใครในรายการนี้เลยนะก็สุดยอดจริงๆฮะวันนี้ราคาบุกไปต่อเสมอครบครึ่งเหลือเสมอโอกาสเป็นไปได้หมดเจ้าบ้านแน่นอนนะครับได้เปรียบการเสียงเชียร์ในการเล่นในบ้านสูงต่ำเปิด2ลูกครึ่งฮะ ก็บอล3หน้านะจะออกหน้าไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับกับราคาแบบนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของโครเอเชียทำได้ดีกว่าด้วยนะครับกับราคาเสมอควบครึ่งแบบนี้นะฮะความพร้อมวันนี้ของทางด้านเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดโดนใบแดงไปครับ1ตัวเหมือนกันนะครับเหลืองแดงนะก็จะเป็นทางด้านของกามาริชนะครับ ไปดูนัดที่แล้วนิดหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียนะครับซูคิดโดนเหลืองแดงไปนัดนี้ยังได้ลงอยู่หรอนะฮะ นะครับไม่ติดแบนเหรอเปต้าซูคิช คนละซูคิดเหรอ นะฮะหรือยังไงลูก้าโอ้โหชื่อเหมือนกันครับผมก็งงนิดนึง นะครับก็โดนใบเหลืองแดงไปทำให้ทีมแพ้โดนยิงในนาทีที่ช่วงท้ายเกมด้วยนะครับแทบจะเอาไม่เอาอะไรเหมือนกันสำหรับชุดนี้ของโครเอเชียส่วนทางด้านของโปรตุเกสเนี่ยดาน่ากันยิงครับโดนัลโดวูสกอร์ให้เรตติ้งถึง 9.0 นะครับเนโต้1ประตูบูโน่เฟอร์นันเดสครับเลเอาฮะหน้า4ตัวเนี่ยยิงได้ทุกตัวก็ถือว่า สุดยอดจริงๆฮะคริสเตียโนโรนัลโดยังคงมีใจที่จะ เล่นบอลต้องบอกว่าเยี่ยมยอดมากๆเอาซะเลยนะครับก็สุดยอดจริงๆครับสำหรับโปรตุเกสณช่วงเวลานี้นะครับความพร้อมของวันนี้เนี่ยนะอาจจะสลับตัวกันบ้างสำหรับทางด้านโปรตุเกสครับอาจจะเป็นเจ้าฟิลิกยืนหน้าเป้านะโอตาวิโอนะฮะ ก็อาจจะสับตัวผู้เล่นเนื่องจากก็ไม่มีอะไรให้พะวงอยู่แล้วนะครับเข้าไปเล่นในรอบต่อไปอยู่แล้วนะครับอาจจะมีการสับนักเตะกันนิดนึงในแดนหน้าอาจจะตัวสำรองลงมาแต่ว่ากองหน้าของโปรตุเกสเนี่ยเยอะตัวเลือกเยอะครับ อย่างทางด้านจอฟิลิกโอตาวิโอเนี่ยก็ไม่ใช่ขี้อยู่แล้วนะฮะแต่แผงหลังก็ยังคงเป็นตัวเดิมอย่าง นะครับอาราโจคอน จาคอนเซโรทาวาเรสครับผู้รักษาประตูซินบานะครับ ส่วนทางด้านโครเอเชียครับกามาริสปาซาริสซูคิชนะครับเปริซิตโควาซิตลูก้าโมดิตก็ได้แค่จอมเก๋าอะนะอย่างที่ผมหลายๆเกมฮะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมยังคงเชื่อว่าโปรตุเกสไม่น่าแพ้ นะเผลอๆอาจจะเสมอกันแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีสกอร์ติดไม้ติดมือกันกลับไปด้วยนะครับไปดูค่าเรตติ้งเนี่ยบูโน่เฟอร์เดส 7.92 ครับคริสเตียโนโรนัลโด 7.72 ไล่เรียงลงมานะอาจเป็นโปรตุเกสที่ตัวผู้เล่นเนี่ยมีเรตติ้งที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับในการยิงประตูคริสเตียโนโรนัลโดกดไปแล้ว5ประตูในรายการนี้โอ้โหสุดยอดนะครับในรอบแรกเลย นะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมาเลยนะครับส่วนทางด้านของโครเอเชียมีแค่ลูก้าโมดิชติดมา1ตัวนะครับโซซา นะฮะแล้วก็ มานาโตวิชนะครับรวมถึงทางด้านของบูชาริน่าด้วยนะฮะกามาริด1ตัวซูคิด1ตัวมันก็1ประตูมันก็ไม่ผมว่ายังไงโปรตุเกสก็ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะ นะครับถ้าภาพรวมแล้วนะข้อมูลของ FC Double ครับบอกว่าโปรตุเกสมีโอกาสชนะ 37% ครับเสมอ 29 เจ้าบ้าน 33 นะสูสีจริงๆครับคู่นี้วูสกอร์ให้ 1-1 ครับเพื่อนๆคิดว่าไงฮะส่วนฟุตบอลสปอร์ตเคด้าให้ 3-1 เลยทีเดียวครับสำหรับโปรตุเกสขาดลอยนะครับแล้วก็ทางด้านของเดอะฮาร์ดไทเกิลบอกว่า 1-1 ฮะสำหรับเกมนี้เช่นเดียวกับนิวนาวนะฮะนิวนาวให้ความเห็นวิเคราะห์เกมนี้นะครับสื่อจากต่างประเทศนะฮะ บอกว่าเกมนี้โปรตุเกสจะกดถึง3-1นะครับส่วน Daily Sport ครับเว็บไซต์เดิมพันเลยบอกว่าทั้งคู่จะยิงประตูได้อย่างแน่นอนนะครับเช่นเดียวกับลีกเลนครับบอกว่าโปรตุเกสจะชนะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยสูงกว่า 2.5 ประตูด้วยนะครับส่วนเซเว่นเซเว่นสกอร์ค่อนข้างที่จะแม่นนะบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นความพ่ายแพ้ของทางด้านเจ้าบ้านแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจะยิงประตูกันได้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะส่วนฟุตบอลไวสเปอร์บอกว่าโปรตุเกสจะบุกมาชนะ 2-1 นะครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับความเห็นส่วนมากนะฮะบอกว่าโครเอเชียจะยิงประตูได้ไม่แพ้ด้วยนะครับทั้งคู่ยิงประตูกันได้แต่ผมมองว่าความเก่าของโปรตุเกสชุดนี้มันยังคง แน่นจัดไปด้วยคุณภาพจริงๆนะฮะก็ต้องยอมรับว่าโปรตุเกสอาจจะดูดีกว่านะครับดังนั้นคู่นี้ผมน่าจะเลือกเชียร์ที่โปรตุเกสนะแล้วก็สกอร์สูงก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ คู่ถัดไปครับสเปนเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับสเปนก็ไม่น่ามีอะไรห่วงแล้วเหมือนกันเกมนี้ส่งท้ายด้วยเกมที่เจอกับท้ายตารางอย่างสวิตนะครับก็ไม่น่ารอดนะฮะสำหรับสวิตนัดนี้นะฮะอยู่ที่ว่าจะผ่านกำแพงราคาหรือเปล่านะครับนัดล่าสุดเจอกันกดไป 4-1 นะไม่รอดอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของสเปนภาพรวมแล้วสเปนเนี่ยดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับฟอร์มของสเปนเมื่อเอาชนะเดนมาร์กมา 2-0 ทำให้ในรายการนี้ไม่แพ้ใครเลยครับ4นัดหลังกดเรียบมาเลยผมไปลองเดนมาร์กด้วยนะนัดที่แล้วนะคิดว่านะสเปนเสมอไม่เสียหายแล้วมาเก็บนัดนี้นะฮะ ครับแต่ว่าภาพรวมแล้วสเปนก็ยังคงดูดีฮะ ส่วนสวิตยังควานหาชัยชนะไม่เจอในรายการนี้5นัดที่ผ่านมาแพ้ไป3เสมอ2ฮะเสียราคาทั้งหมดทั้ง5เกมไม่รอดฮะเจอเซอร์เบียเสมอ 1-1 อีกนะครับก็วันนี้สเปนต่อถึงลูกควบ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่เผลอๆถ้าเป็นวิถีฟุตบอลอาจจะเล่นเสมอนี่ผมก็ปวดหัวเหมือนกันแต่ผมมองว่าด้วยศักยภาพด้วยความนักเตะเนี่ยมันดูดีเยอะกว่าจริงๆนะฮะความพร้อมเนี่ยนะครับโมราต้าโอสโมวิลเลียนนะครับไพโน่เนี่ยคือชุดใหญ่หมดเลยถ้ายิงไม่ได้อีกเหมือนเบลเยียมเมื่อคืนอีกผมคิดว่าสเปนน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ครับมาก็ เล่นเพื่อจบนะครับเพื่อศักดิ์ศรีนั่นเองนะครับเอ็มดูนี่คาชาก้านำทีมน้องๆอยู่รวมถึงฟอเรอร์ด้วยโอกาโฟด้วยนะฮะ ก็ ไม่น่าไหว นะสำหรับสวิตนะครับในปีนี้ไม่ค่อยลงตัวจริงๆนะครับน่าจะบอลหน้าเดียวที่สเปน1เม็ดอาจจะยืนพื้นนะครับอยู่ที่ว่าจะข้ามกำแพงราคาหรือเปล่าผมก็ยังคงเลือกเชียร์ที่สเปนนะครับ ก็แดนหน้ามันดุกว่าจริงๆนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งเซอร์เบียครับบอลที่มาดีเลยปีนี้นะครับเจอกับเดนมาร์กฮะในกรุ๊ปเดียวกับสเปนกับสวิตกรุ๊ปเมื่อกี้เลยนะครับอยู่อันดับ2เจอกับ3นะครับเซอร์เบียมีโอกาสเหมือนกันนะสำหรับเกมในวันถ้าพลิกนรกเอาชนะเดนมาร์กได้นะฮะแต่ผมคิดว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ ทั้งคู่เจอกันเนี่ย ต้องบอกว่าเซอร์เบียไปเยือนทั้งหมดเลย4เกมหลังนะครับแล้วก็เซอร์เบียเนี่ยไม่เคยเอาชนะทางด้านของเดนมาร์กเลยนะฮะในรายการนี้เกมแรกเนี่ยเจอกันเดนมาร์กกดไป 2-0 นะครับในยูโรเสมอกัน 0-0 ฮะ ก็ในปี 2024 นะครับก็เรียบร้อยดี <laughs> นะฮะก็เซอร์เบียเป็นรองนะครับอยู่แล้วนั่นนี้นะครับในรายการนี้เซอร์เบียมีชัยชนะเกมเดียวครับกับสวิตเซอร์แลนด์แค่นั้นเองครับแพ้ให้กับสเปนแล้วก็เดนมาร์กนะครับในเกมเยือนนะแต่เกมเหย้าเสมอสเปนครับแล้วก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์เกมนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันฮะในเกมเหย้าของเซอร์เบียปีนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเหมือนกัน นะครับส่วนทางด้านของเดนมาร์กเพิ่งแพ้มานะครับแพ้สเปนแล้วก็เสมอสวิตเนี่ยครับสเปนนี่เอาอยู่เลยนะครับสำหรับเดนมาร์กส่วน2เกมแรกเจออย่างเซอร์เบียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เก็บไปได้ด้วยดีนะสำหรับเดนมาร์กนะครับวันนี้ราคาเสมอเฉยเลย โอกาสที่เซอร์เบียมีในบ้านเนี่ยนะครับน่าจะมีให้เห็นกันแน่ๆสำหรับราคาที่ออกมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเกมในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งฮะเจ้าบ้านนำทีมโดยมิโตวิชแล้วก็วลาโฮวิชกองหน้าที่ดีที่สุดเลยอยู่แล้วนะครับ2ตัวนี้ก็เป็น top star ดังมิโตวิชไปอยู่ลีกซาอุนะฮะส่วนวลาโฮวิชอยู่ทางด้านของยูเวนตุสนะครับก็ทำประตูให้กับยูเวนตุสได้ดีพอสมควรนะฮะตัวอื่นที่น่าติดตามก็อย่างเป็นเพสโตวิชนะครับผู้รักษาประตูนะรวมถึงกูเดลด้วยนะครับปาฟโลวิชนะครับแผงหลังด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเซอร์เบียก็มีนักเตะที่ขุมกำลังค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันสำหรับณช่วงเวลานี้นะฮะส่วนเดนมาร์กนะครับมีอิริกเซนนะครับฮอยเบิร์กนอกัดนะครับโฮรุนไนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ หรือว่าฟอร์มไม่ดีแค่นั้นเองนะครับชไมเคิลนะก็วันนี้โอกาสสูสีจริงๆฮะวูสกอร์เขาให้ 1-1 ผมมองว่าเซอร์เบียในบ้านในรายการนี้แข็งแกร่งครับไม่น่าแพ้แล้วเผลอๆพลิกมาชนะเนี่ยมีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะครับดังนั้นผมเชียร์เซอร์เบียนะคู่นี้นะครับกองหน้าก็ยังคงดูดีนะฮะแล้วก็หลายๆเกมที่ผ่านมาในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งจริงๆส่วนเดนมาร์กนะครับตัวผู้เล่นก็ต้องสับเปลี่ยนกันต่อไป นะฮะดังนั้นทีมที่น่าลงทุนของผมนะครับโปรตุเกสสเปนแล้วก็เซอร์เบียฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันนะ3ทีมนะฮะ ทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวรวมถึงมุมมองของต่างประเทศนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับส่วนใครที่ติดตามกันวันนี้ผมขอโอกาสแก้ตัวนะครับเดี๋ยวส่งทีเด็ดให้เช่นเคยฮะสำหรับวันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆสวัสดีครับผม